เนี่ยสมัยเด็กเด็กๆเนี่ยประมาณสองสองห้าศูนย์ห้าผมอยู่แถวเนี้ย
อ๋อ
อยู่ประมาณห้องกลางๆเนี่ย
ครับ
โอ้เรียนลือเลยเนี่ย ซอยกิ่งจันทร์นะ ห้าสิบกว่าปีแล้ว ผมก็อยู่ดอกจันตั้ง ห้าสิบกว่าปีแล้ว ส่วนนั้นก็เป็นคอนโดโอเวอร์ อันนี้จันทร์ ห้าสิบเอ็ดแยกแปด จากปากทางเข้ามาประมาณสามร้อยเมตร โอ้ลืมหมดเลยเว้ย สมัยก่อนเขาเซ้งกันมาแค่หมื่นห้าอย่างนั้นน่ะ
ทำไมนะเหรอ
เซ้งเป็นเซ้งอ่ะ
ครับ
เซ้งสิบสองสิบสองปีมั้ง
อ๋อ
หมื่นห้า เนี่ยลืมหมดแล้ว จำได้ห้องเดิมๆอยู่ตรงห้องกลางๆเนี่ย เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ห้องกลางๆมาก่อนเคยอยู่สมัยเด็ก พ่อเคยขับรถเอ่อรถเป็นกระบะเอ่อสามล้อบรรทุกเข้าไปในในซอยเนี่ย โอ้ลือเลยเว้ย อืม สงสัยจะสร้างใหม่นะ โอเคจบครับ